ไป ไปนะ
พี่มาลัยเปลี่ยนที่ก่อน
นี่นี่
เปลี่ยนที่ก่อนเร็วๆ
นี่มาพี่
ไปนู่นว่ะ ไปนู่นเร็ว
มาพี่มาพี่แล้ว มามา
โอ้โห โอ้โห
ได้ปะ
อร่อยไหม อร่อยไหมอ่ะ โอ้ย คือทั้งกินทั้งคายถิ่มเนาะ
มีการกัดกัดอันขวนออกพร้อม
บ่กินเปลือก อุ้ย พอเลย พอเลยดื้อ ดื้อก็หักออกให้มันน้อย
ยำยำ แข็งบ่เอา อ่อน
มันบ่ได้กิน
อ่อนอ่อน
เล่นตัวเหรอ โอ้ย
เอานี่
คนเล่นตัวเว้ย
อันนี้เพราะนี่มีไฟกิน กินแล้ว
คนเล่นตัว นี่ให้ภูผาธันวานี่มา ถ้าใครเล่นตัวไม่ต้องให้กินเลย ให้ภูผาธันวาเร็ว เอาไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวก็กิน
ผู้ใดเล่นตัว
มีมาอะไร
ว่ามันว่ากินกล้วยส้มสิ
ล้วนบ่เสียบอ่ะ
อ๋อนี่มันเป็นกล้วยส้มแต่
เออ
<laughs> เขาก็ว่าหน่วยมันงามแหม
เอาเบิ้งแม่ที่เอาไม้มันกินได้
บอกว่ามันเป็นน้ำข้นมันเป็นน้ำเฮา
มันส้ม
โอ้ยสะบัดหนานี้แหละ
ผู้ผา ผู้ผา เอาหมอนี่กินเป็นบ่นี่
เอาเบิ้งนี่มาไล่ได้บ่เนี่ย
อ๋อกล้วยนั่นมันหวาน
กินบ่
เอาเขาซื้อกล้วยมาผิดดิเด้อ
คือกินอย่างเนาะ
อิ่ม อิ่มอิ่มอิ่มกินหลายหน่วยหรอ
เอาสร้างดังใส่แล้ว บ่เกี่ยว มันเป็นเองมัน นิสัยเดียวกันกับมารวยหรือเปล่า มาลัยทำไมทำหน้างอนๆล่ะมาลัยเอ้ย ไหนพี่ลีกินไหมพี่ลีอ่ะ
มีสองหน่วยเหรอเนี่ย
พี่
ต้องหัน
พี่ลีกินยัง
มารวยกินเบิดหวีหนึ่งว่าหั่น
โอ้
การดมก่อนดมเนี่ยจะเที่ยวเจ้าของ
ไปไปดูพี่มาลัยก่อน รอก่อนเดี๋ยวดูพี่มาลัยก่อน พี่มารวย